ดูช้อนให้อาหารมันแค่นี้เองนะ
เราต้องให้แค่ครึ่งช้อนด้วยนะ
แล้วก็เป่า นี่ เอามา ตัวนี้เห็นชัดมากพี่
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาฟักไข่มังกรค่ะ
นี่หนูยิ้มหนูแย้มจะมา
โอ้ฟักไข่มังกรเลยเหรอ
นี่เลยค่ะ
นี่เลย Aqua Dragon นะคะ
อยากจะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาเขาบอกว่าคือฟักไข่มังกรเนี่ย มันจะเป็นสัตว์เลี้ยง
อ่า
ของจริงเลยนะ มีชีวิตเลยนะ
ว้า
มีชีวิตแบบจริงๆ
ว
เราสามารถให้อาหารได้ด้วยเลยนะคะ
ให้อาหารเดี๋ยวจะให้มันตอนเช้ากลางวันเย็น
อ่ะลองเปิดมาดูสิเป็นยังไง
จะเอ้ย
ฮึบ
มีกล่อง
ว้าวมันเป็นอย่างนี้เหรอคะเขามีนี่ด้วย แล้วก็มีนี่เลยโอ้นี่ไงหนูยิ้มแย้มวิวัฒนาการของมันนี่จากไข่ใช่ไหมคะ มันก็จะโผล่มาหลุดออกมาหลุดมาก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ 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 เป็นอย่างนี้ว้าว
ว้าว
ยี่ว่าอันนี้มันผสมพันธุ์
โอ้มันใส่ฐานด้วยนะ
ยี่อันนี้มันผสมพันธุ์กัน
อ๋อ มีผสมพันธุ์กันด้วยแล้วก็ออกไข่เพิ่มเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
เนี่ย นี่ไงไข่มันอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
มันไหม
จะสำเร็จหรือเปล่านะ
เอาจริงวะเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงคะ นี่ไงเขาบอกว่าเติมน้ำลงไปก่อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปเสร็จแล้วพอรอเวลาใช่ไหมคะ
อ่า
สี่สิบแปดชั่วโมง แล้วก็ให้อาหาร แล้วก็โคนอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขออ่านก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เราจับออกมาเรียงให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยแนะนำก่อนอันดับแรกนี่นะคะ
แม่ปุ๋ยแล้ว มี
ก็จะมีอาหา
ฟูดอาหารเอ
ร แล้วก็มีไข่มังกร
ไข่โห
มีตู้อควาเลี้ยงมัน
ดู ดูช้อนให้อาหาร
เดี๋ยวกันนะคะ
ดูช้อนให้อาหารมันแค่นี้เองนะ
เราต้องให้แค่ครึ่งช้อนด้วยนะ
นี่คือช้อนให้อาหารแล้วนะคะ
เราต้องใช้
นี่นะคือช้อน
เนี่ยแค่นี้เอง ใส่แค่ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนอีกทีหนึ่ง <laughs> และตรงนี้คือ dropper เพื่อให้อ่าเราจะปั๊มออกซิเจนใส่ให้ในตู้
ปั๊มออกซิเจนให้ใส่ให้ในตู้
ในเลี้ยงมังกรตรงนี้นะคะ แล้วแว่นขยายเอาไว้ส่องตอนที่มังกรมันฟักไข่ออกมาแล้วนะคะ
สองวันค่อยสอง
อันดับแรกให้หนูยิ้มหนูแย้มเติมน้ำในปริมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ
หมดเลยเหรอคะ
จนถึงขีดตรง
ค่ะค่ะระวัง ค่ะค่ะค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆนะคะ อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆช่วยกันช่วยกัน
โอเค
โอ้ต้องระวัง มันจะพอดีกับขีดที่เขา mark ไว้ไหมเห็นมันจะมีแบบขีดดำๆตรงเนี้ยที่เขา mark ไว้ โอเค
เหลือ
เสร็จแล้วถึงเวลา
ไข่ไข่ของงั้นเหรอ
ที่เราจะต้องใส่ไข่มังกรลงไปแล้ว
หมดเลยเหรอต้องใส่หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่คือไข่ฮะเป็นผงอย่างนี้เหรอ ผงเนี่ยกับเกลือเลยค่ะน้องๆ
มีจุดสีดำๆด้วย
เป็นผงกับเกลือเลย เหรอคะอ่ะค่อยๆเทนะ ค่อยๆเท ค่อยๆเท ค่ ค่อยๆเท ค่อยๆเท
เทนิดหน่อยก่อนไหม
ค่อยๆเทค่ะค่อยๆเทเทลงไปเลยเทลงไปหมดเลย
เทหมดเลยเหรอ
อ่า
มังกรทุกตัวจะได้กินเหรอเพราะเราเทไปหมดเลยแต่ที่แย้มเห็นมัน
เฮ้ยเรา มันเป็นไข่ยังไงอะ
แต่ที่เราเห็นมันออกแค่ไม่กี่ตัวนะมันมีแค่ไม่กี่ตัวที่เราเห็นน่ะ
เรามองไม่ออกเลยอะ
มันมีไฟด้วยนะ
เรามีไฟโอ้เปิดไฟได้ด้วยอ่ะปิดฝาพอเราใส่ไข่มังกรเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องปิดฝาฝามันก็ยังมีแบบมีอากาศสามารถเข้าไปได้นะคะ
แม่ปุ๋ยถามหน่อยสิคะแล้วบีบอันนี้เมื่อไหร่มันจะออกมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเพราะดูของเขามันไม่กี่ตัวเองนะ
คะ เออว่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
มันมีแค่ไม่กี่ตัวเองเลยนะ
ก็รอลุ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเราก็ไม่เคยเลี้ยงเนาะ
อ๋อไข่บางฟัก ไข่บางอันอาจจะไม่ฟักก็ได
เป็น้ไปได้ค่ะเมื่อเราเอาไข่ใส่ลงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็รอ สี่สิบแปด
เดี๋ยวมา
ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงคือ
แล้วปั๊มอันนี้น่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงคือ
สองวัน
สองวันพอ
แล้วทำอันนี้เมื่อไหร่
ยังค่ะพอมันเริ่มฟักออกมาแล้วใช่ไหมคะเราถึงจะให้อาหารตรงนี้ครึ่งนึงหลังจากสองวันมาแล้วพอมันก็จะเจริญเติบโตเห็นไหมคะ มันก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราจะให้อาหาร สองถึงสาม วันต่อหนึ่งครั้งเสร็จแล้วหนึ่งอาทิตย์
ทำไม สีดำๆเริ่มลอยของเรา
เราจะใช้ dropper ตัวนี้ดูดอากาศแล้วก็พ่นเข้าไปในถังเพื่อให้ออกซิเจน
อ๋อเอ็มรู้แล้ว
กับ ดราก้อนกับมังกรของเราดูได้ดูได้ใช้แว่นตอนนี้คือมองไม่เห็นเราต้องใช้แว่นขยายนะคะช่วยส่อง
อ่า
แล้วก็เราต้องอยู่อุณหภูมิที่เย็นๆด้วยนะ เราต้องเอาตู้เนี่ยตู้ปลาไว้อุณหภูมิที่เย็นๆอะไรนะคะ
โต๊ะยิ้มสิ โต๊ะยิ้ม
อ๋อเป็นไปได้ค่ะ อ่าวางเลยวางเลยจ้ะ
โอ
โอ้
้
เราจะเอาวางตรงนี้กันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ เช็คตอนนี้ก็ลองเช็คหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปก่อน
เขาบอกว่าสองสามชั่วโมงแล้วมันเราเราจะเห็นจุดเล็ก
มันจะเริ่มพองขึ้นค่ะ จะเริ่มพองขึ้นอ่ะ เดี๋ยวรอกันนะคะ เรามาดูมังกรกันนะคะตอนนี้มังกร ออกจากไข่หรือยังคะเด็กๆคะ
ออกแล้ว
ๆแล้วค่ะ
ออกแล้วเหรอคะ
มันจะเห็นจุดๆ
สีฟ้าฟ้าอ่อน
โหพี่ก้องไม่เห็นเลยค่ะตอนนี้คือพี่ก้องไม่เห็นเลยหนูยิ้มหนูแย้มบอกว่ามังกรออกมาจากไข่ละ
เล็กๆ อ่า
มันจะเห็นสีฟ้า
เฮ้ยเป็นจุดๆสีฟ้าๆจริงๆด้วยของไอ้ปุ๋ยชาลนะแต่ไม่รู้ว่าน้องๆเห็นหรือเปล่าลองสังเกตดูนะคะ พอมังกรออกมาจากไข่เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องให้อาหารในถุงอาหารอยู่ไหนอะคะ
อยู่นี่เอ็มขอตักอาหารเองบ้าง
ตรงนี้ค่ะคืออาหารนะคะเราจะเอาแค่ครึ่งนึง
เออ
ช้อน
ยิ้มตักแล้วแล้วยูแย้มทำหก
ช้อนแค่นี้เอง ช้อนมีแค่นี้เองค่ะ
เมื่อกี้หนูยิ้มตักแล้วแต่หนูแย้มแย้มทำหก
เล็กมากอ๋อเหรอคะ แล้วต้องเล็กแค่ไหนคะเราให้เยอะแค่ไหน ให้น้อยแค่ไหน ช้อนก็น้อยเลยแล้วนะอาหารยิ่งน้อยไปเนี่ยเพราะว่ามังกรตัวเล็กมากนะคะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ ครึ่งหรือยังคะ
เยอะไป
นี่ค่ะ
โอเค
เปิดเปิดเปิดฝาเปิดฝาแล้วก็เอาอาหารใส่เลย ลงไปยัง
ลงไปแล้ว
มังกรไปกินไหมมังกรไปกินไหมเด็กๆลองดู
ต้องเปิดไฟ
ต้องเปิดไฟถึงจะเห็นชัดเหรอคะ
อ่าฮะ
นั่นไงมันมันยังไม่รู้ค่ะมันยังไม่รู้
ยังไม่รู้เหรอ
แต่บางตัวก็รู้แล้วนะ
ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน
นั่นน่ะ นั่นไง ไม่ใช่นั่นคือไข่
เห็นกันหรือเปล่าคะ คือแม่ปุ๋ยมองผ่านกล้องนี่คือไม่เห็นเลยนะคะเด็กๆคะ
ข้างล่าง มันเริ่มว่ายขึ้นไปกินแล้วใช่มันเริ่มขึ้นว่ายขึ้นไป
ว่ายไปกินแล้วเหรอ มันขึ้นไปกินอาหารข้างบนแน่เลยนั่นไงนั่นไง
นั่นไง นั่นไงเต็มไปหมด
นั่นน่ะ กระจุกข้างบนนี้เต็มเลยตรงนี้ค่ะ
ใช่
เต็มเลยค่ะ
เยอะแยะเลย ก็ว่าอ้าว ตรงตัวขวดหายไปไหนหมด
กระจุก
ว่าย
เนี่ยเต็มเลยเต็มไปหมดเลย
อยู่ข้างบน
เล็กๆเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเห็นไอ้ปุ๋ยเห็นไอ้เห็นมันเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ อยู่ที่กลางกล้องไอ้ปุ๋ยเลย เย้เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงมันนะคะสองถึงสามวันเราก็จะมาให้อาหารมันครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็นี่นี่นี่ให้ออกซิเจนมันด้วยค่ะ
ย้ำขอให้นะ
แล้วก็เป่า นี่เอามา
ว้า
โอ้ติดมาด้วยหรือเปล่า
ว
อืม
หนึ่งนาทีไปจับเวลาด้วย
กดลงไป นี่ แบบนี้เราจะทำหนึ่งนาทีนะคะเราจะใช้ dropper ดูดอากาศข้างบนแล้วเป่า ลงใต้น้ำนะคะ
เฮ้ยเผยดูดน้ำมา มังกรติดอยู่แน่เลย
สองถึงสามวันค่ะให้อาหารครั้งหนึ่งแล้วก็จะเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เยี่ยมมากมันมีชีวิตจริงๆอ่ะแม่ปุ๋ยไม่คิดว่ามันจะแบบ จะไม่ไม่จะมีชีวิตแบบนี้โหยิ้มแย้มข้างๆเนี่ยเต็มเลยค่ะอยู่ตรงเนี้ย เต็มเลยมันน่าจะพัดอาหารมาตรงนี้แล้วก็คือมากินตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ย
ใช่เห็น อาหารมันน่าจะโดนฟองพัดมา
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
มากระจุกกินด้านข้างนี้เต็มไปหมดเลย
เห็นว่าที่ผงของ
นี่ไงนี่ไงมันมีการเคลื่อนที่นะดูผ่านกล้องอ่ะ
ตอนที่แบบอันนั้นนะ
เห็นไหมคะล็อกเล็กยิบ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  นี่ไงนี่ไงข้างบนนี่เต็มเลยยิบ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 ข้างบนนี่เต็มเลยอ่ะ
แม่ปุ้ยขารู้ไหมคะ เดี๋ยวว่าตอน ตอนที่เรา
เฮ้ยเห็นจริงๆด้วย
แม่ปุ้ย
หนูยิ้มเห็นไหมเห็นไหมค่ะหนูแย้มหนูแย้มมาดูตรงนี้เราเห็นชัดๆมากเลยพี่ก้องอ่ะ
เอ้ยมันงมงิมงอมแงมงอมงอมงอมยังเห็นก่อนหน้านั้นไปแล้วค่ะแม่ปุ้ยขารู้ไหมคะตอนที่
ใช่ยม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 เต็มเลยอ่ะดูสิ มีชีวิตจริงๆด้วย
ตอนที่เราเพิ่งให้ไข่มันอะมันจะมีขาวๆสีขาวกับสีดำใช่ไหมคะ สีดำๆเทาๆอะค่ะยังคิดว่าสีขาวอะ
ให้ไข่คืออะไรเหรอคะ
ไข่ยังว่าไข่เป็นสี
ตอนที่ให้ไข่คืออะไรอะคะ
ตอนที่ใส่ไข่มันจะเป็นถุงๆผงๆไงตอนที่ฟักไข่
อ๋อตอนที่ฟักไข่
อ่าฮะ
ไข่ของมันนะคะมันจะเป็นผงๆสีน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ดำดำใช่ใช่ค่ะดำดำ
ดำๆคือไข่มันส่วนสีขาวๆเต็มๆนั่นน่ะก็คือออกซิเจนเพื่อให้มันเกิดได้
ว้าว
รู้ได้ไงอะ
เพราะว่ามันตอนวันแรกออกซิเจนเกาะเต็มขอบข้างหลังเลย
อ๋อหนูยังวิเคราะห์เหรอคะ
ออกซิเจนเกาะเต็ม
อ๋อ โอ้ยตื่นเต้นอะเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ขอดูหน่อย
หนูยิ้มหนูแย้มต้องเลี้ยงเลี้ยงแบบ
จริงด้วย
เลี้ยงมันให้ดีนะ
เฮ้ยยิมเริ่มเห็นยิมเริ่มเห็นเหมือนกระดูกมันแล้ว
ให้อาหารอย่างสม่ำเสมอ จริงเหรอเราต้องเราต้องใช้กล้องส่องไม่ใช่กล้องกล้องแว่นขยายตรงเนี้ยส่องแล้วถึงจะเห็น
เล็กๆขอลองหน่อย แว่นขยาย
เห็นชัดเจนนะคะ โอเค คือสำหรับคลิปนี้ใครอยากได้ก็ลองเข้าไปสอบถามร้าน Baby Ting Shop ดูนะคะ
โอ้โหเยอะมาก
ได้ค่ะเยอะมากแม่ปุ๋ยนะคะฟักไข่มังกรผ่านไปสองอาทิตย์แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะตัวโตขึ้นไหมคะ นี่น้องๆเห็นไหม
มันโตขึ้นมากเลยค่ะ
โตขึ้นมากเลยใช่ไหมคะหนูยิ้มหนูแย้มดูสินี่เห็นไหมคะตัวเล็กๆว่ายไปมาไปมา
เมื่อวานเพิ่งให้อาหารมันไปค่ะ อย่างนี้ไม่ค่อยชัดแล้ว
ใช่ค่ะใส่พอเปิดไฟมันจะไม่ค่อยชัดไฟเราต้องเปิดตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
Yes!
เห็นชัดมากดูสิคะ
ใช่ค่ะมันมีปีก
ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมมันว่าย
และซีซี่เลมอนก็อยู่ในกรง
ดูว่ายว่ายเห็นไหมกำลังปุ๊บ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 อยู่เลย นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะดูข้างๆ ตัวนี้เห็นชัดมากคลิป ตัวนี้เห็นชัดมากเห็นไหมคะมันกำลังว่ายเลยเลยโหมันสุดยอดมากจริงๆเลยอะของเล่นชิ้นนี้
ฝั่งเนี้ย
แล้วสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย